มา มาแล้วบ้านอยู่ไกลพุ่นไป ครับ โอ้ยดูพุ่นใต้ห้องพุ่น เอากับตรงงามอยู่ครับ ครับนี่มาแล้วครับ ลุ่มโคกบานนี่มา อุ้ยตัวงามเติบอยู่ตัวนี้มาครับ อุ้ยนี่น้ำตาลมาแล้ว ดึงก็ถึงนี่หันนี่ตัวนี้บ่ โอ้ใส่งามมาแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับช่องออนซอนเด้นะครับเหยื่อเทพโชคชัยนะครับ เอาเมื่อนี้ครับพ่อครับพยัดไม่ออกคือเก่านะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อนี้กับผ้าแบเบิ้งหมายนะครับหมายบ้านสามแยกวังเสือเนาะครับเนาะ กับมีโตหรือบ่นะครับผมกับบ่แน่ใจนะครับเพราะว่า น้ำเข้ามาได้หลายมือแล้วพี่น้องแต่ว่ากับเพราะงั้นนี่ลองเบิ้งนะครับ รอติดตามผลงานเลยนะครับสถานที่ตั้งกล้องก็ตั้งง่ายๆนะพี่น้อง สงสัยเสือกล้องกล้องข้อไว้นะครับ ครับรอติดตามผลงานได้ครับ ครับ กลับมาลุ้นกันว่าสิเห็นตัวบ่นะพี่น้อง อ๋อไม่แรกแหกมัน เอาปลามาอยากมากินนี่เด้อปูญาเจ้าที่เจ้าทาง ครับเอา มีอยู่ครับหนึ่งแต้ม <laughs> โอ้ตัวปลาวังเสือพี่น้อง
บ้านยังกว่า
สามแยกวังเสือ
สามแยกเรื่องเสีย โตปลา คือแยกตัวปวด
มองที่ตั้งกล้องก็ยากๆพี่น้อง ปลาหน่อยวะ
ซ้ำกันนี่นะ
มาแล้วครับหนึ่งแต้ม โอ้ยลูกปลาพันปลา
ไว้ <laughs> ปลากดอยู่บ่หรือปลากระแหงนี่ปลากระแหงเด้อ
ปลาก้าแงง เอ้า คืออยู่บ่โย
หยังดอกเว้ย โอ้ย มือเดียว โอเคสิสิจังไหนใหญ่อีกบ่เฮาก็มาลงเอา
จะหาเราต้องไม้เรื่อย
ห่วย รอเบิ่งไม้ไปซั่นบ่รอตกปลาซั่น
ๆเราเอาปลา
มีหยังเนาะบาดความกำลังงานอยู่
อืมแล้ววันนี้ปลามาดึงเจ้าดอก
ดึงกระทกเด้
ทกกระทกโลด มึง
สิไปไส
เรื่องปลาหน้ามึง ไปครับ มาแล้วครับแต้มสวยครับ
อยู่ไกลแท้
อุ้ยอยู่ไกลเหมือนพี่น้อง
บอก
เห็นไหมอ่ะนี่ว่ายืนบังข่อยเต็มจอเลยตัวนี้ อ้าวมีแต้มสวยนะ
สุดยอดเลยจ้า แยกวังเสือ ตามเพิ่นกัน ให้ตามในเด้
บอ ชิมไม่ใช่วะ
บ่ตามข่อยก็ย่างอ้อมเลยแล้วบ่ให้ตาม
เอาชิมนะ
นี่ เอา ตามไป
รถปลาไหลกับมือสอยรถวะ ครับอุ้ยมาแล้วพี่น้อง
โอ้คือสิเบ็ดเป็นตาย้านแท้น้อ ใช่ล่ะ มาอยู่
โอ้ยบุดซ้ำ
โอ้
ก็บ่ใหญ่หรอกว่าแต่ว่าดึงเป็นระยะอุบาท
<laughs> มันดิ่งทรงน้ำตัวนั้นบ่
เออ
น้ำมันทรงได้วางให้ ดอนสิบ่มาบ่ เนาะ
ก็หลุดมันลง
เอามันก็สิลูกมันนั่นล่ะซะก่อน คือสิบีฮอดบ่
ครับอุ้ยใส่น้ำขั้นโกงครับพี่น้องดอกนี่ อุ้ยหมุนหมุนหมุน
ใส่ล่ะ
มาครับมาอุ้ยอยู่ไกลผลอุ้ยดีน้ำตามาเลย
โอ้ เห็นมันหลุดเด้
จะปากจะปากเอาเอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ใสสวยปลาอยู่ไกลแท้
อุ้ยหมุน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  โอ้แต้มครับ
โอ้
อุ้ย โซ่เห็นไหม
สุดยอดเลยจ้า เหยื่อเทพโชคชัย
ไม่เห็นจำตัวนี่ไม่เห็นมาทั้งกี่ซ้ำ
เออเดี๋ยวอวยไหม
ป่วยไปได้นับป่วยกล้องเลยเออนั่นละ ไม่เห็นเลยที่สันนิษฐาน โอ้พี่น้อง ในบ้านตั้งกล้องไม่ไม่เห็นกันเลย
เงยขึ้นได้ปะนี่
ไป มาแล้วพ่อ
เอาเอา มาแล้ว
อ้าวครับ มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับ
มาแล้วพี่น้อง สวยๆอยู่
เพราะว่าถึงไว้นะครับ
เห็นว่า
ล่องไอ้เบิ้ง
สุดยอด
เวลาปลายคือมูพี่น้องกับเป้า ไว้นะครับ เดี๋ยวดูว่าปลามีบ่มีนะครับ ซ้ำมาหาเราเช็คหมายให้มูนะพี่น้อง เอ้า
อ่ะยุไกลบ่เย็น
ไก่ผมตัวนี้
ตกใจเบิด
ปลาพวกเขาน้ำอึ๊บอึ๊บอึ๊บมาแล้วครับมาแล้
ว้า
วอีกหนึ่งแต้ม
ของแท้ตัวนี้
มาแล้วครับไผ่นอกโทรมาบ้านพี่น้องเอารับโทรศัพท์กัน
แตงโม
ลูกสาวโทรมาพี่น้อง
กินเลิกแท้
มาแล้วครับ เอาเอาไปขายให้ไงให้เรากันเลยเออปลด
นุ่งกัด
ผมว่าจะไปส่งพะยังไงเราตังนี่
เอ้ย
เราจะได้เงี้ยดำบาทแล้วว่าไม่หาเงี้ยดำแล้วว่า ก็เราคิดมาให้เด้อเราว่า
นี่อะไรใครใครนี่
เออ เราเคยสิเงี้ยดำได้ปีกายนี่
มีดันอยู่ข้อเจ้าเนี่ยน่ะ
พอดีพี่น้อง ทั้งนี้มันจะไหนนะ
เออ บาทแล้วว่าเมื่อนั้นถามชื่อเงี้ยน้ำข่อยเราว่าเดี๋ยวนี้เราว่า
แบบ เนี่ย โลปลา
แล้วก็เลยมาลัดน้ำข่อย ไม่ใช่เลยว่าเขาไปเหมือนหวยเขาเยอะแล้วว่าเดี๋ยวเขาเลยออกมาลัดเอานะแล้วไปให้เราสองกิโล อ่ะครับดุนต่อ พอทีมงานมาพอกันพอดีขอสีเงี้ยน้ำ
ต้องมาแต่ใส่พี่เนี่ยติด
ต้องมาหาในเขาแล้วเลย แล้วคนเหมือนโน่นงานตัว เนี่ยเรา ดุนต่อครับดุนต่อทั้งหลังอีกคนครับ ปิดท้องหลังคาคนมือนี่ เดี๋ยวปลาไม่พอไงพวกนี้
ปลา
เออ
เดี๋ยวนี่ดิ
เอา มาแล้วเชี่ยวพ่อใหญ่ซ้ำบานตัวบักงามนึง
กำลังสิเอาให้เบิ่งอยู่ดิ โอ้ยมาทางพี่ดอกโอ้ยตายน่ะ
เฮ้ยเก็บมาได้
เห็นบ่ โอ้ย เดี๋ยวบ่ได้อีดีตัวดิให้ตัวอ้วนให้แม่อยู่
มามายังยังเป็นหมู่กันเท่ากันนี่ตั้งเขาไปพร้อมกัน เนี่ย
ยอดเลยจ้า
มาหาบาทรู้ไม่ไหวเลย
เออ
ต้องหาบาท ยัง ของสั่น
ผมใช้ของอะไรตัวของกานั่นตัวกาสิงโตตัว หมากสีทอง
เดี๋ยวเขาต้มอยู่เลย
เย้ตุ่มหนึ่งตัว
แต่ตัวงามอยู่เด้
เด้ ผมห่อเขามาเครื่องชั่วโมงนี่ละ
รุ่นนี้ละ
ครับ
คิดเหมือนว่า
ขึ้นนี่ก็ได้เต้โอ้ว่านนี่บ่
ว่าก้อนก้อนนี่ ก้อนนี่ ก้อนนี้นะนี่ไม่ทำไม่รวม
ครับ มาแล้วบ้านอยู่ไกลพุ่นพ่อไง ครับ โอ้ยดูพุ่นใกล้พุ่มพุ่น เอากับตรงงามอยู่ครับ หาบักโดนปลาอยู่ไกล อ๋อ โอ้ยจะกินอีกบ่โย ท่านของแม่โอ คนไปขายของนะครับ ปล่อยผมไปผู้เดียว สวัสดีครับแมงไม้ ครับนี่มาแล้วครับ ลุงโทกบานนี่มา อุ้ยตัวงามเติบอยู่ตัวนี้มาครับ อุ้ยนี่น้ำตาลมาแล้ว ดึงก็ถึงนี่หันนี่ตัวนี้บ่ โอ้ใส่งามมาแล้วพี่น้อง
นะจะเป็นแต้ม
ครับผมสำหรับไม้ สามแยกวังเสือนะครับเมื่อนี้ก็น้ำก็ถือว่างามอยู่พี่น้อง แต่ว่าปลากับเขาห้างนะครับ ก็ พอได้ต้มได้แกงอยู่นะครับผมก็ สิยับง่ายไปอีกจักไม้นะครับพี่น้องหาได้ตื้มกันนะครับ ครับสำหรับไม้นี่นะครับปลาที่ได้นะครับ ก็แล้วแรงอยู่พี่น้อง ครับกับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับแล้วก็ผู้ที่กดติดตามนะครับ ผมก็ขอจบคลิปคลิปเพียงส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ